สี่ทุ่มแล้วก็ยังแจ้งปานนั้นแล้วตะเว็นมันสิตกดินประมาณจักโมงแล้วมันแจ้งจักโมงว่าซั่นเพิ่นถามสาวแหล่มาเนาะ ในคลิปมื้อวานนี้ที่สาวแหล่ลงสี่ทุ่มนั่นล่ะพี่น้อง สี่ห้าทุ่มล่ะ ตามที่สังเกตเมื่อคืนนี่เนาะตามที่สาวแหล่สังเกตเบิ่งอ่ะ อัน บักพริกเริ่มจับหน่วยแล้วจ้ะ มันเป็นบักพริกอีหยังบุพี่น้อง มันเป็นหน่วยใหญ่อันเป็นว่าปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันสิเหี่ยวแน่เนาะเฮาถ้าเบิ่งถ้าลุ้นเอาว่า อีกสองสามจ้าพี่น้องป้องปายบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรป
กราบสวัสดี
สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า มื้อนี้เหมือนเดิมจ้าพี่น้องมาปลูกอ่าสตรอเบอรี่ต่อเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ มันห้าทุ่มเนาะสาวแหล่ก็เลยเซาปลูกเลยอีกอย่างหนึ่งคือยุงมันหลาย <laughs> สาวแหล่ก็ปลูกได้ น้อยเดียวจ้ามื้อนี้วันเสาร์เนาะน้องเนยก็เล่นอยู่กับน้องเอลิน่า สาวแหล่ก็เลยว่าสิฟ้าวออกมาปลูกเนาะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญพี่น้องมื้อนี้อากาศดีคักเป็นตาหน่ายไทยพี่น้องจ้า อากาศดีแฮง บ่มีแดดเหมาะกับปลูกอ่าสตรอเบอรี่เนาะเพราะว่า มันเหี่ยวมันก็สิได้เหี่ยวน้อยลง <laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสาวแหล่สิมา เอ่อ พาพี่น้องมาชมความแตกต่างระหว่างที่สาวแหล่ปลูก ลงดินเนาะ ตามที่สาวแหล่ว่าล่ะปลูกลงดินดินหม้องนี้มันแข็ง ว่าสตรอเบอรี่เราปลูกลงดินกับปลูกในกระถางนะ อันใดมันงามกว่ากัน ตามกันไปชมเลยค่ะ อันนี้ก็สิบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เริ่มออกดอกเบิดแล้วล่ะ โอ้ยลมแฮงเป็นตาหน่าย เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ แล้วมาเบิ่งความแตกต่างกับ ที่เราปลูกใส่กระถางบัดทีนี้ มันก็สิแตกต่างกันเนาะจ้ะ ปลูกในกระถางมันสิงามกว่ากัน แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยงามพี่น้อง ในกระถางสิงามกว่าซุมปลูกอยู่ ข้างนอกที่ปลูกลงดินแต่ว่า เอ่อ หม้องนั้นที่สาวแหล่ปลูกนะเราก็ถ้ามาลุ้นเอานะจ้ะว่ามันสิงามบ่แต่ สาวแหล่คิดว่ามันน่าสิงามอยู่เพราะว่าดินมันดีเนาะ เดี๋ยวก่อนที่เราสิไปลงมือปลูกนะไปจอบเบิ่งน้องเนยกับน้องเอลิน่ากันจ้ะว่าพากันเฮ็ดอิหยังอยู่ในเรือน มื้อนี้บ่ให้น้องออกมาเพราะว่าหยังติเพราะว่าลมมันแรงเนาะ เอ้า บ่เห็นพี่น้อง โอ้เนี่ยเด้ นอน นอนเล่นกับเอื้อย เห็น พ่อลางๆนี่พี่น้อง เด้เห็นพ่อลางๆให้นางออกมาบ่ได้คือว่าเนาะลมมันแรงมื้อนี้ นอนเบิ่งการ์ตูนกัน เดี๋ยวเราไปลงมือปลูกกันเลยจ้า ก็อันเป็นว่าปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิเหี่ยวแน่เนาะ เราถ้าเบิ่งถ้าลุ้นเอาว่า อีกสองสามมื้อมันสิฟื้นโตบ่ มันสิเซาเหี่ยวบ่ แต่สาวแหล่คิดว่ามันน่าสิเซาเหี่ยวเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะ ก็สิว่าช่วงนี้ ถ่ายคลิปใดก็มีแต่ปลูกกันนั่นสตรอเบอรี่แท้สาวแหล่อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะ <laughs> นี่ล่ะจ้ะความสุขของสาวแหล่คือ ได้เฮ็ดงานที่เจ้าของมักเนาะ ตอนแรกว่าสิเอาผ้า ผ้าสีขาวน่ะมาปูเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็ยามมื้อคืนมันก็ หนาวแหน่แล้วก็ลมพัดแหน่ก็เลยว่าสิเอาผ้าสีขาวมาคลุมไว้ เพื่อจะได้ให้ เอ่อสตรอเบอรี่น่ะ ได้ผลผลิตดีน่ะก็คือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาวแรง มันก็สิบ่ค่อย แตกหน่อบ่ค่อยออกหน่วย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาผ้าคลุมมัน มันก็สิเฮ็ดให้อุณหภูมิมันร้อน แล้วก็สิ แตก ยอด แล้วก็ หมากก็สิออกหลายนำ แต่ว่ามันปูบ่ได้จ้ะ มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามื้อนี้แดดมันแรงเนาะ โอ้นั่นเพราะว่านั่นลมมันแรงเนาะจ้ะ นี่ก็สวนหนึ่งสวนเล็กๆน้อยๆ ที่สาวแหล่กล้าขยายหม้องนั่นอีกนะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ เจ้าของบ้านเช่าเพิ่นได้มาตัดหญ้าแล้วก็มาเบิ่งรอบๆบ้านเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิทาสีใหม่ว่าซั่นเพิ่นสิปรับปรุงบ้านเช่าใหม่สาวแหล่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าปลูกได้อยู่แต่ว่าอย่าให้ปลูกติดบ้าน เพราะว่าเวลาเพิ่นขนไม้ขนอิหยังมาจั่งซี้มันก็สิเกะกะเวลาเพิ่นขนสีพวกอิหยังมาจั่งซี้เพิ่นก็สิทำงานบ่สะดวกเนาะเพิ่นเลยบอกว่าปลูกน่ะปลูกได้อยู่ต้องปลูกไกลไกลบ้าน ความสุขสาวแหล่ <laughs> น้องเอลินาอยู่ในเรือนเล่นกับยายเนยบักพริกเริ่มจับหน่วยแล้วจ้ะ มันเป็นบักพริกอิหยังบุพี่น้อง มันคือหน่วยใหญ่แท้บุสาวแหล่ก็บ่รู้จักชื่อมันเนาะกำลังจับหน่วยจ้ะเขือเลนก็กำลังใหญ่ ส่วนบักแตงหน่วยหนึ่งอยู่นี่กินเบิดแล้วจ้ะ ส่วนบักถั่วน้องน้องเนยก็เด็ดไปกินแล้ว ปลูกสตรอเบอรี่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยว่าสิมาตัดลำรูบับไปตำกินเนาะ เพราะว่ามันทรงสีง่วงๆจักหน่อยแหน่ เมื่อคืนนี่ซั่วสิปลูกสตรอเบอรี่แล้วสาวแหล่ก็ปาเข้าไปห้าทุ่มเนาะ เข้าไปแล้วบัดนี้นอนก็บ่หลับพี่น้อง เพราะว่าแสงสว่างมันเข้ามาในห้องเราเนาะ แสงสว่างเข้ามาแล้วเราก็นอนบ่หลับ ถึงสิมีผ้าม่านก็ช่างพี่น้อง ถึงเราสิมีผ้าม่านปิด มันก็นอนบ่หลับคือเก่า แสงสว่างมันก็ส่องเข้ามาคือเก่าเนาะ ซั่วสิได้นอนเกือบตีหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตื่นก็ตื่นเจ็ดโมงเช้าเนาะ <laughs> ตื่นสวยแหน่จักหน่อยจ้ะ <laughs> แล้วมีพี่น้องเพิ่นถามว่า อั่น สี่ทุ่มแล้วก็ยังแจ้งปานนั้นแล้วตะเว็นมันสิตกดินประมาณจักโมงแล้วมันแจ้งจักโมงว่าซั้นเพิ่นถามสาวแหล่มาเนาะ ในคลิปมื้อวานนี้ที่สาวแหล่ลงสี่ทุ่มนั่นล่ะพี่น้อง สี่ห้าทุ่มล่ะ ตามที่สังสังเกตเมื่อคืนนี้เนาะ ตามที่สาวแหล่สังเกตเบิ่งอะ อั่น ตีหนึ่งค่อยมืดจ้ะ แล้วช่วงตีสามสาวแหล่ลุกมาเข้าห้องน้ำเนาะ <laughs> พี่น้องก็สิว่าอ้าวลูกก็มาเข้าห้องน้ำซื่อก็เว้าสู่ฟัง <laughs> อัน เพราะว่าอั่น ตอนตีสามสาวแหล่ลุกมาเหี่ยวเนาะ มันก็แจ้งแล้วแหมพี่น้อง มืดก็สิมืดอยู่ประมาณสองชั่วโมงล่ะสาวแหล่ว่า ข้าแต่ฝอยหัวแต่ตัดได้ลำเดียวจ้ะ ปอกข้างนอกเนี่ย เวลาปอกแล้วเนาะค่อยสิเอาเข้าไปทิ่มขยะข้างในเด้อจ้ะอย่าฟ้าวว่าให้สาวแหล่เด้อ <laughs> ก็สิว่า ปอกอยู่ข้างนอกแล้วก็จั่งทิ่มข้างนอกเลยก็สิว่าอีกล่ะ มันน่าช่วง summer time ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่ Norway <laughs> เพื่อนบ้าน <laughs> เพิ่นก็สิว่าเอ้าอีนางอันนี้เฮ็ดอิหยังนั่งตัดอั่นผักรูบับแล้วเว้าผู้เดียวเพิ่นก็สิว่าอีกนะ เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นกล้องจ้ะพี่น้อง อัน หม้องอันนี้มันบังเนาะมันเลยบ่เห็นกล้อง เนี่ย ต้นไม้หม้องนี้มันบังแล้วเพิ่นนั่งอยู่หม้องเปเรือนเพิ่น <laughs> เพิ่นก็เลยหันมาเบิ่งสาวแหล่ <laughs> เว้าถึงหม้องใดล่ะจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ลืมคาวแล้ว <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่นี่เด้อจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปมีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะไปตำรูบับกินก่อนจ้าเพราะว่าตอนนี้น้องเอลิน่านอนหลับจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ